ทำกสิกรรมนะคะ ให้พี่น้องได้เห็นวิถีชีวิตไม่ใช่อยู่ห้องสื่ออย่างเดียวนะคะ ค่ะ ค่ะ อ่า วันนี้นัทจะส่งการบ้านอะไรเอ่ย เชิญค่ะ
กับคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ คารวะครุทุกท่านค่ะ แล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่แปลงพ้นทุกข์บนค่ะ แล้วก็ขึ้นมาทำกสิกรรมค่ะ ก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ชื่อนัฏฐา พิมาพันธุ์ศรีค่ะ ชื่อทางธรรมคือชื่อยินดีค่ะ แต่ว่ายินดีเนี่ยสมัยก่อนไม่ยินดีทำกสิกรรมนะคะ <laughs> ทั้งๆที่ที่บ้านเนี่ย ที่บ้านจริงๆเป็นครอบครัวกสิกรรมค่ะ ก็คือคุณพ่อเนี่ยปลูก เอ่อ เป็นไร่สับปะรด แล้วก็ปลูกเยอะเลยค่ะ เป็นแบบพาณิชย์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าใหญ่ส่งโรงงานเนี่ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายต้องเลิก เพราะว่าจะต้องใช้คนงานเยอะ เนื่องจากเราไม่ได้พึ่งตัวเองอ่ะ เราต้องพึ่งคนงานอ่ะ พึ่งคนอื่นเงี้ยค่ะ พอไม่ ไม่มีคนงาน แล้วก็ต้องใช้คนงานจากต่างด้าวอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีปัญหาเยอะ สุดท้ายก็เลยต้องเลิกไป แล้วก็ เอ่อ ส่งต่อมารุ่นน้องชายกับพี่ชายค่ะ ซึ่งจบเกษตรมา นั่นก็จะทำตามทฤษฎีของท่านเลยค่ะ <laughs> จะต้องตีแปลง จะต้องใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามลำดับตามสเต็ปอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องการตลาดค่ะ พอปลูกมาก็หาตลาดไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย ก็เลยทำให้ท้อใจ แล้วก็ แล้วก็เลิก เลิก เลิกไป ตอนนี้ก็คือไปทำธุรกิจกันอย่างเงี้ยค่ะ มันพอนัดเติบโตมาในครอบครัวแบบเนี้ย ทำให้เราเห็นว่าการทำกสิกรรมอ่ะ มันลำบากจังเลยอ่ะ แล้วมันต้องไปพึ่งคนอื่นอ่ะ มันต้องไปพึ่งคนงาน ต้องพึ่งปุ๋ย พึ่งเคมี แล้วไหนจะหาตลาดอีกอะไรอย่างเงี้ย มันยากอ่ะ สำหรับนัทคือรู้สึกว่ามันยากมาก แล้วบอกตรงๆว่าชีวิตนี้ไม่เคยคิดจะเป็นกสิกรเลยค่ะ เพราะว่านอกจากเห็น เห็น เห็นจากความลำบากที่ เอ่อ รุ่นพ่อ รุ่นน้อง รุ่นพี่ทำมาแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็เป็นกิเลสตัวเองด้วยค่ะ ก็คือกลัวความลำบากค่ะ แล้วก็เป็นแบบว่าชอบความสวยงามค่ะ ไปตากแดดเดี๋ยวหน้าดำ <laughs> ฉันก็เลยว่า ฉันจะไม่ไปขุดดิน เวลาแบบมาทำงานกรุงเทพ ยี่สิบสาม ปีค่ะ ก็จะกลับบ้านเกือบทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ พอกลับไปบ้านที่ชลบุรีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่แต่ในบ้านค่ะ อยู่ห้องแอร์ เปิดทีดูอะไรเงี้ยค่ะ ทั้งๆที่มีสวนมีไร่อย่างเงี้ย ก็จะไม่เคยออกไปเลย มีแต่แม่นะคะ ออกไปปลูกผักปลูกอะไรให้เราดู แล้วก็ชวนไปทำอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ชอบ ไม่คิดจะทำ แล้วก็ทีนี้พอเราทุกข์มากๆ <laughs> ทุกข์หนักก็มาเจออาจารย์หมอเขียว ก็ได้เข้ามาใช้ชีวิตแบบเนี้ยค่ะ แบบ เอ่อ สไตล์แพทย์วิถีธรรมเนี่ย ทำให้เรา เราได้สามารถลดล้างกิเลสไปได้ตามลำดับค่ะ ก็คือตัว ตัวติดความสวย ตัวหน้าดำอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> มันก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้เราสุขซะหน่อยอ่ะ หน้าขาวก็ไม่เห็นจะสุขเลย ก็ทุกข์ต้องสมสารมาหาอาจารย์หมอเขียว เพราะฉะนั้นความสวยงามมัน มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง แล้วก็พอเราล้างกิเลสตัวเนี้ยได้เนาะ ตัวที่แบบติดสวย และตัวความชิงชัง ความ ความลำบาก กลัวลำบาก กลัวเปียก กลัวแดด กลัวฝน กลัวโคลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ล้างมาตามลำดับบนภูผาฟ้าน้ำนี่เลยค่ะ เราก็รู้สึกว่าโอ๊ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ได้ลำบากอย่างที่เราคิดนะ เมื่อวันที่หนูไปดำนากับอาจารย์กับพี่น้องอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็โคลนเต็มเลย แล้วแถมฝนตกอีกค่ะ รู้สึกสนุกมากเลยอ่ะ เพราะว่าได้ร่วมกันทำกับพี่น้องเนี่ย เฮ้ย มันไม่เห็นลำบากอย่างที่เราคิดเลยอะไรเงี้ย กิเลสเขาก็หลอกเราเนาะ แต่พอเราไปทำจริงแล้วมัน มันสนุก แล้ว แล้วหนูสังเกตความเปลี่ยนแปลงของตัวเอง สองปีที่เข้ามาอยู่ในแพทย์วิถีธรรมนะคะ ก่อนหน้านี้หนูเป็นคนรักสุขภาพมาก แล้วก็เข้าฟิตเนส ต้องเสียค่าฟิตเนส ฟิตเนสเนี่ยปีหนึ่งเป็นหมื่นนะคะ เพื่อที่จะไปทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะ แต่ตอนนั้นน่ะหนูไม่ขุดดินค่ะ แล้วก็ไม่มีแรงที่จะมาทำอะไรพวกนี้ด้วย แต่ตอนนี้หนูไม่ต้องไปเสียตังค่าฟิตเนสปีละเป็นหมื่นแล้วค่ะ หนูนี่ค่ะ <laughs> ใช้จอบ แล้วก็มาขุดแปลง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหลังจากเลิกสภาวะจะพาดูแปลงบนพ้นทุกข์นะคะ หนูขุดไปตั้งหลายแปลงเนี่ย แล้วก็ไม่น่าเชื่อตัวเองว่าแบบ เฮ้ย แบบเราขุดได้อ่ะ ไม่ต้องพึ่งเครื่องจักรอ่ะ เนี่ยพึ่งตัวเองสองมือกับจอบอันนึงอ่ะ ขุดได้เป็นแปลงๆเลยอ่ะ เรามีความแข็งแรงมากขึ้นอ่ะ การที่เราพึ่งตัวเองอ่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องจักร ไม่ต้องพึ่งคนงานอ่ะ มันทำให้เราแข็งแรงขึ้น แล้วก็ มาอยู่สไตล์แบบแพทย์วิถีธรรมเนี่ย เรากินน้อย กินมื้อเดียว แต่ขุดแปลงได้เป็นแปลงเลย แล้วก็กินน้อย ใช้น้อย แล้วก็ เอ่อ ใช้ ใช้สิ่งที่ เอ่อ อยู่ใกล้ตัวอย่างเงี้ยค่ะ นำมา มานำมาทำกสิกรรมได้ อย่างบนแปลงพ้นทุกข์เนี่ยค่ะ เนี่ย เมื่อ เมื่อสักครู่ที่นัทกำลังขุดอยู่ แปลงเนี้ยเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีที่ไหนเลยค่ะ นำเพื่อนพืช คือหญ้าเนี่ยรอบๆตรงนี้ค่ะ ก็ขุดขุดเนี่ยค่ะ เนี่ย ขุดแล้วก็มาใส่ในแปลง เห็นภาพอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> เป็น เป็นเพื่อนพืชตรงนี้เขาเยอะมากเลย ก็ขุด ขุดลงไปสักประมาณจอบหนึ่งค่ะ ขุดแล้วก็เอาหญ้ารอบๆเนี่ยมาใส่ แล้วก็อาก้าน วันนี้หนูก็ขึ้นมาจะคิดว่าเจออาก้านไม่เจอก็เลยพูดคนเดียว <laughs> ก็มี มีขยะเปียกจากครัวมาทุกวันค่ะ วันละกระป๋องสองกระป๋องเงี้ยค่ะ ก็เอามาใส่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลบอย่างเงี้ย แล้วพืชผักบนนี้งามมากเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีอ่ะนะมันก็เนี่ยนัดประทับใจการ การใช้วิถีชีวิตแบบพวทแบบเนี้ยค่ะ คือเราได้ล้างกิเลสเรา แล้วเราก็ได้ทำประโยชน์มากขึ้น ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น แล้วเราก็จะใช้ชีวิตแบบประหยัดเรียบง่าย ได้ผลผลิตดี มีประสิทธิภาพสูงนี้ด้วยค่ะ และที่สำคัญคือได้มาทำงานกับหมู่กลุ่มนะ วันนี้ได้ล้างกิเลสกันด้วยค่ะ สดๆร้อนๆเมื่อสักครู่เลยค่ะ เดี๋ยวก็เอ่อจะพา พาไปชมภาพรวมตรงนี้นะคะ รวมถึง การบรรเพลงของ ของพี่น้องบนนี้ด้วยค่ะ วันนี้ เอ่อ นัทยินดีไม่ได้มาส่งการบ้านคนเดียวนะคะ เอ่อ มีพี่น้องอีกสองท่านค่ะ ที่ทำงานอยู่บนนี้ค่ะ ที่บำเพ็ญอยู่บนแปลงพ้นทุกข์บนนะ เมื่อสักครู่ล้างกิเลสกับวันเพ็ญค่ะ วันเพ็ญไปอยู่ในที่ร่มๆเลยค่ะ ตรงนี้ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ต้นอ่อนมะละกอค่ะปลูกหมดแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ซึ่งต้นอ่อนมะละกอเนี่ยเราเราเอาเมล็ดมะละกอที่ที่เราทานมะละกอเสร็จแล้ว <laughs> แล้วก็ปรากฏว่ายายก้านเอามาฝังไว้ในแปลงค่ะแล้วก็ขึ้นมา ขึ้นมาเองค่ะเป็นต้นอ่อนๆโดยที่เราไม่ต้องเพาะเลยค่ะแล้วพี่น้องก็เลย เอ่อ จะกลับกล้องให้ดูนะคะเนี่ยพี่น้องก็เลยนำต้นอ่อนเนี่ยค่ะมาเพาะลงในกระถาง นะคะเมื่อสักครู่ก็คือ
ณ
พี่น้องสองท่านนะคะเอ่อพี่วันเพ็ญกับอาสุมานะคะอันนี้อาสุมาใช่
ตอนนี้ภาพภาพจะนิ่งอยู่ค่ะ
อ๋อภาพนิ่งอยู่เหรอคะเดี๋ยวลองดูนะ
ค่ะ ภาพ
เขาอยู่ข้างหน้านะได้เห็นหน้า
ภาพนิ่งอยู่เดี๋ยวลอง
เดี๋ยวลอง
ค่ะ
ลองเดินไปตรงที่สัญญาณดีๆเมื่อสักครู่ ห้ามขยับตรงนี้มาหรือยังคะ
ค่ะ
ภาพมาหรือยังคะ
ยังค่ะ
เดี๋ยวดูก่อนนะตรงนี้สัญญาณยังไม่มา
เสียงเสียงได้อยู่ค่ะ เสียงได้อยู่
อ๋อ เดี๋ยวเดินหาคลื่นสักครู่ถ้าไม่ได้ก็คือว่า ให้ให้เอาวันเพ็ญส่งการบ้านแบบเป็นแต่เสียงได้ไหม โอเค เอ๊ะเมื่อสักครู่เรายืนตรงไหน
เออไม่ใช่
แต่เมื่อสักครู่นี้เมื่อตอนจุดเริ่มต้นน่ะ ชัดดีค่ะ
หนูกลับมาตรงจุดเริ่มต้นแล้ว
ค่ะ
อืมตรงนี้ภาพภาพมาไหมคะ
ยังค่ะ
ยังไม่มาแล้วค่ะตอนนี้มันเป็นภาพค้างอยู่แล้วคะพี่อ่านิ่งหน่อย
ค่ะ ลองลองปิดกล้องแล้วก็ค่อยเปิดใหม่ดูค่ะนั้น
อืม ค่ะ เดี๋ยวนุ
เทคโนโลยีช่วยเรามากเลยนะคะ นี่แปลงพ้นทุกข์ไม่ได้ขึ้นไปง่ายๆนะคะ แต่ว่าพวกเรายัง ได้ฟังพี่น้องส่งการบ้านมาจากที่นั่น นี่ถือว่าสัญญาณก็ดีในระดับหนึ่งอยู่นะคะ ตอนนี้ตอนนี้นัดไม่ได้เปิดไมค์ก็เลยไม่ได้ยินเสียงค่ะ
ขอโทษค่ะ เอ๊ะเปิดดูเปิดอยู่แล้ว
ค่ะ ตอนนี้เปิดไมค์แล้วพูดค่ะเสียงชัดอยู่ค่ะ
ลองเปิดหน้ากล้อง
อ่าลองเปิดกล้องดูเนาะ
ตรงนี้ ตรงนี้สัญญาณมีสองขีดเมื่อสักครู่มีขีดเดียว อันนี้เห็นภาพไหมคะ
ไม่เห็นภาพค่ะ เป็นมืด
อ๋อ
เป็นจอมืด
เป็นจอดำ
จอดำค่ะ
อืม
ค่ะ ลองคุยมาได้ค่ะ
ยังไง
บางทีเขาอาจจะปรับให้หลังจากเราคุยกันไปเรื่อยๆค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเอ่อลองให้พี่วันเพ็ญเล่า เล่าสภาวะ ดูเมื่อสักครู่ได้ล้างกิเลสกัน โอเคค่ะ เอาวันเพ็ญเชิญค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ กับคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งและก็เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องจิตอาสาทุกท่านนะคะก็ชื่อวันเพ็ญตั้งสกุลวงศ์นะคะก็เข้ามาเป็นจิตอาสาที่ภูผาฟ้าน้ำนี่ได้สองเดือน กับอีกสิบสามวันนะคะก็ตอนแรกมานี่ก็ล้าง กิเลสอะไรไม่ค่อยเป็นเลยค่ะ ก็ปัจจุบันนี้ก็ยังล้างไม่ค่อยเป็นแล้วก็พูดไม่ค่อยกล้าเนี่ยไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นะคะแล้วก็เห็นน้องนัทเนี่ยเป็นคนแบบเฉยๆเราก็เลยไม่กล้าพูด แล้วพอดีวันนี้เนี่ยเอ่อเมื่อเมื่อวานนี้ค่ะได้เอาจอบเนี่ยออกไปเพราะจอบมันหลวมจะเอาไปซ่อมนะคะแล้วก็เลยพอนั่นมาเราก็ไปให้เอ่อพี่น้องผู้ชายทำให้พอท่านทำให้เสร็จแล้วท่านก็วางไว้แถวนั้นแล้วพอตอนกลางคืนเราก็จะไปเอามาเราไปเอามาค่ะตอนเย็นไปเอามาแล้วก็กะจะเอาขึ้นมาบนแปลงมาเห็นเอ๊ะมันยังขยับอยู่เลยแล้วก็เลยเอาลงไปแล้วก็ไปต่อว่าท่านว่าบอกว่าทำแล้วไม่เห็นทำให้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอนั้นมาท่านก็บอกว่าอ๋อผมทำให้แล้วครับเนี่ยผมตอกตะปูไว้หมดเลยอันนี้ไม่มีตอกตะปูแสดงว่าไม่ใช่เราก็ขุ่นใจขึ้นมาทันทีเลยโหมีคนมาเปลี่ยนของเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเช้าขึ้นมาก็มาเจอน้องนัดมาจะเอาจอบฟันแปลงเราก็เลยบอกกับน้องนัทว่าเนี่ยน้องนัทเนี่ยเมื่อวานเนี่ยพี่เอาไปซ่อมนะปรากฏว่าคนเนี่ยมาเอาของ พี่ไปอะไรเงี้ยเราก็ขุ่นใจมาตลอดเลยแล้วน้องนัทก็พูดสวนขึ้นมาทันทีเลยว่าดีสิพี่น้องได้เอาไปใช้ เรารู้สึกโล่งเลยนะคะตอนนั้นแต่ เราก็ยังไม่ได้พูดกับน้องนัทกันเราก็ทำงานไป แล้วพอตอนหลังมาก็ไม่รู้นึกยังไงค่ะก็เลยอยู่ๆมาก็พูดกับน้องนัทว่าน้องนัทเนี่ยพี่อยากจะออกมาพูดไอ้นี่ทุกหายฉับพลันจังเลยเพราะว่าพี่ขุ่นใจมาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงกลางคืนแล้วมาถึงปัจจุบันเนี้ยว่าเราเอาจอบไปซ่อมแล้วคนมาเอาของเราเปลี่ยนไปเอาอันบิ่นมาให้เราด้วยอะไรเงี้ยพอน้องนัทขึ้นมาอย่างนั้นนะพี่โล่งเลยแล้วพี่หายทุกข์เลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าเออแบบพอมาอยู่กับหมู่กลุ่มเนี่ยดีมากเลยแล้วเมื่อกี้ก็ได้มาพูดถึงการล้างกิเลสเพราะว่าเราล้างไม่เป็นแล้วน้องนัทเนี่ยสอนหลายอย่างเลยแล้วก็มีพี่สุมาอีกคนนึงเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่กิเลสแรงแล้วไม่เห็นกิเลสตัวเองแล้วก็ทับถมตัวอื่นแบบ สารพัดเลยความเลวเยอะมากแล้วก็ไม่ไม่เคยล้างกับใครแล้วก็ไม่เคยพูดกับใครแต่ว่า พยายามบอกหมู่กลุ่มนะว่าเห็นอะไรเราทำไม่ดีพูดไม่ดีนะให้ดึงเรานะเรียกเรานะด่าเรานะแต่พอเขานั้นมากๆก็ยังไม่อีกยังยังไม่ยอมหยุดอีกก็ยังสู้สู้กับเขาอีกค่ะแล้วน้องนัทก็ช่วยล้างกิเลสหลายอย่างคือหนึ่งเราเนี่ยเป็นคนชอบพูดเยอะบางทีใครเขาก็สอนก็ไม่ยอมฟังเขาและน้องนัทก็สอนสภาวธรรมหลายอย่างอย่างเช่นให้ตั้งศีลให้ฟังให้เยอะ แล้วก็เวลาที่เราไม่ไม่ถูกใจหรือขุ่นใจคนอื่นเนี่ย ให้เรากลับมาดูตัวเองว่าเราเนี่ยไปยึดตรงไหนเราผิดตรงไหน ให้เลิกที่จะไปไปดูคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ได้สภาวะธรรมเยอะมากค่ะวันนี้รู้สึกแบบ ดีใจและปลื้มใจมากเลยค่ะก็ต้องขอ ขอบคุณท่านอาจารย์หมอเขียวขอบคุณน้องนัทแล้วก็หมู่กลุ่มทุกท่านค่ะที่ได้ให้มาบำเพ็ญแล้วก็มาล้างกิเลสค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะหนูขออนุญาตเล่าเบื้องหลังนะคะ เรื่องของเรื่องก็คืออาวันเพ็ญนะคะก็จะขึ้นมาบำเพ็ญบุญพ้นทุกข์บนเนี่ยเป็นประจำค่ะกับอาการใกล้พรใจยสุดค่ะแล้ว ภาษาที่ท่านเจอประจำก็คือท่านกำลังขุดแปลงของท่านอยู่ซึ่งอาการเนี่ยเป็นคนบอกให้มาขุดเองแล้วท่านก็ยังขุดไม่เสร็จค่ะอาการก็จะเรียกให้ไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะวันเพ็ญก็มีความคิดว่าเอ้าสั่งให้ฉันมาขุดแปลงเองนะเนี่ยแล้วยังไม่เสร็จเลยก็มาเรียกให้ทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันเพ็ญจะเจอประจำขุดอยู่แล้วก็เรียกให้ไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะท่านก็จะมีความชังตรงนี้แล้วท่านก็บอกว่าความชังตรงนี้ท่านก็ยังล้างไม่ได้นะคะแล้วก็ สิ่งที่นั้นแนะนำไปเนี่ยท่านก็รู้สึกว่าท่านโล่งขึ้นอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็โล่งขึ้นไปนิดนึงค่ะก็รู้นิดหน่อยก็ยังล้างได้ไม่หมดค่ะก็เลยว่าวันนี้วันนี้มาส่งการบ้านแล้วก็จะมีทั้งการบ้านที่ทำสำเร็จหายฉับพลันไปแล้วหนึ่งเรื่องกับมีการบ้านที่ยังทำไม่สำเร็จค่ะก็ขออาจจะขอครูรุนะพี่นิดหน่อยนะคะครูรุผุสดีนะคะอาจจะลองช่วยล้างกิเลสพี่พี่วันเพ็ญเพิ่มได้ไหมคะว่าเรากำลังทำงานอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีเพื่อนมาเรียกอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ชังอ่ะไม่อยากไปอ่ะอย่างเงี้ยจะทำยังไงได้บ้างคะ
อ่าเชิญดรผุษดีค่ะ
ค่ะ การทำงานกับหมู่กลุ่ม การอยู่กับสาธารณโภคีนะคะ กินใช้ร่วมกันเนี่ยนะคะ เก่งมาจากไหน นะคะ แต่ละคนที่ก่อนจะมาถึงตรงนี้ทุกคนเก่ง ทุกคนอยู่กับบ้าน เพราะฉะนั้นอยู่กับบ้านเนี่ย ศีลแต่ละอย่างเนี่ย โอ้ยทำมาดีทั้งนั้นแหละค่ะ เพราะมันไม่ค่อยได้เจอผัสสะค่ะ คือผัสสะมันเป็นผัสสะเดิมๆที่เรา สู้ชนะมาแล้วนะคะ ขั้นต่อไปเนี่ยพอมาเจอหมู่กลุ่มเนี่ยนะคะ ลีลาต่างๆเนี่ย แล้วทุกท่านเนี่ยก็คือเป็นคนดีหมดเลยนะคะ เป็นผู้มีศีลทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกกิจกรรมการงานที่เราทำทุกวินาทีเนี่ย คือวิธีวินาทีที่สร้างกุศลตลอดเวลา อยู่ตรงนี้นะคะ คือสามารถสร้างกุศลได้ตลอดเวลา และก็แน่นอนค่ะ ก็สร้างวิบากได้ตลอดเวลาเช่นกันค่ะ เพราะทำกับหมู่กลุ่มมิตรดีตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะคิดกับคนนั้นอย่างไรเนี่ย ถ้าถ้าในแง่ของของการการคิด ดีพูดดีทำดีเนี่ยค่ะ วิบากก็รับเร็วนะคะ เพราะว่าบนนี้เนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนเนี่ยปฏิบัติศีลเคร่งกันระดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ นั่นคือเรื่องแรกที่แบบเฮ้ย แต่ละท่านเนี่ยแม้กระทั่งเด็กๆเองเนี่ย แต่ละคนที่อยู่บนนี้เนี่ยค่ะ แม้ว่าเขาจะพร่องพลาดบางเรื่องเนี่ย แต่การที่เขาขึ้นมาถึงตรงนี้ได้เนี่ย เขาก็ต้องมีอะไรที่เยอะ มีหลายเรื่องที่เขาทำได้ดีกว่าเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะคิด ว่าเขาไม่ดีนู่นนี่อะไรต่างๆเนี่ย แน่นอน <laughs> หนึ่งมันไม่ดีอยู่แล้ว ไอ้ไม่ดีอะชัดนะคะว่าไม่ดีแต่มันห้ามยากใช่ไหมคะนั้นให้ห้ามอย่างแรกเลยที่ถิงใช้ประจำเนี่ยคือเรื่องของ
อืม อืม
โอ้โห คนบนนี้เนี่ยเขาไม่ธรรมดาหรอกนะ คุณกำลังเพ่งโทษผู้มีศีลเลยนะ
อืม
ไม่ว่าเหตุการณ์ที่ท่านเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรนะ เรียกไปทำอย่างอื่นเนี่ย ก็แสดงว่าท่านประมาณแล้ว เพราะท่านเป็นแม่ฐานฐานนี้ ท่านเชี่ยวชาญกว่าเรา ท่านอาจจะเห็นอะไรแล้วว่าตรงนี้รีบด่วนกว่า นั่นคือการประมาณของท่าน ท่านก็อาจจะไม่ได้รู้ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งว่าเราเสร็จไม่เสร็จ แต่ในแง่ของว่าการที่เราจะได้ยินปุ๊บ แล้วเราไปถือสาหรืออะไรท่านเนี่ย อู้ขาดทุนแท้ๆเลย คือตัวเองก็เป็นฐานเศรษฐกิจเนาะ ฐาน ฐานนะ ฐานพาณิชย์นั่นคิดว่าขาดทุนปุ๊บ
ขาดทุนกำไรใช่ไหม
เขายังขาดทุนปุ๊บ
การ การวิเคราะห์เออวิเคราะห์เศรษฐกิจคุ้มทุนหรือเปล่า
จบดีกว่า เพราะมันขาดทุนทันทีเลยนะคะ แค่แบบว่าพอได้ยินปุ๊บแล้วไปเพ่งท่านเนี่ย โอ้ขาดทุน ขาดทุนเยอะด้วยนะคะ เพราะว่ากำลังทำกับผู้มีศีล เพราะนั้นส่วนใหญ่ไอ้อันเนี้ยก็จะดับได้ คือหยุดได้พักหนึ่งค่ะ มันไม่ใช่แบบหยุดได้ทันทีนะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันลีลาหรือความที่เราติดยึดลีลาต่างๆของท่านเนี่ยมันมีอยู่ เพียงแต่แค่เราไม่สวน
ใช่ใช่
<laughs> อ่ะ <laughs> นั่นคือสิ่งที่เรามี <laughs> ต่อจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมานั่งไข้ควร เอ๊ะ มันตอนนี้เรากำลังได้รางวัลของนักบำเพ็ญนะ
ค่ะ
นะ เราเจอแล้วว่าเรามีกิเลสอะไรที่อยู่ที่ที่เรามีอยู่ในใจ เรารู้แล้วล่ะ สิ่งที่เมื่อกี้เหตุการณ์เมื่อสักครู่มันต้องมีอะไรที่เราไม่ชอบ ถ้าเราเจอตัวนั้นเนี่ย แสดงว่าเราก็จะมาอยู่เป็นผู้ที่อิสระ ใครจะทำอะไรอย่างนั้น เราก็จะไม่เดือดร้อน ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ เพราะนั้นเรา เราเจอผัสสะจริงๆแล้วที่เราต้องมานั่งใคร่ครวญหาว่า เอ๊ะ มันลีลาไหน มันฉันยึดอะไรอยู่นะ ทำไมฉันถึงไม่ชอบแบบเนี้ย นะคะ ซึ่งพอเราอยู่กันไปนานๆนะ ทุกคนเป็นคนดีนะ บนนี้เราจะเป็นลักษณะของการยอมเนอะ แต่ละคนพูดอะไรทุกคนก็เงียบกริบ <laughs> ยอม หลังจากนั้นเนี่ยมันจะไม่มีภาษานะ เพราะว่าทุกคนยอมกันหมด พอพูดไปแล้วก็ทำ ทำ ทำ ท่านจะหาภาษายากนะ ตอนนี้เจอเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรต้องยินดีแล้วนะคะ ในการที่จะไปหาให้เจอ ไม่งั้นมันจะไม่เจอแล้วนะ เออ อ่า อันนี้
ค่ะ
อันนี้คือประสบการณ์เก่งนะคะ
ค่ะ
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 ต้องต้องบอกว่ายินดีด้วยอาวันเพ็ญที่ที่
อืม
ขอบ
ได้ที่ได้อ่าคือได้โจทย์มาเพราะว่าโจทย์นั้นคือกำไรของนักบำเพ็ญจริงๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยู่อ่าตอนนี้เราเราจะเห็นเลยเรา ถ้าเราอยู่ในสภาวะที่เราเออมีผัสสะแล้วเราได้จับกิเลสของเราเราจะรู้ว่าเอ๊ะมันมีความที่อยากอยู่นะตอนนั้น แล้วมันไม่ได้ดั่งใจเราเราจึงรู้สึกนะคะเราจึงรู้สึกว่าเออเออไม่ชอบใจนั่นแหละเพราะว่ามันมีความอยากได้ดั่งใจของเราอยู่ คือเราอยากได้อะไร เราอยากทำตรงนี้อาจจะมีเป้าหมายว่าอยากทำให้มันเสร็จอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้น่ะ พอมีโจทย์มาปุ๊บที่เราต้องขอบคุณผู้ให้โจทย์เราก็คือ แล้วเรามีความยึดไหม เราก็จะได้ตรวจต่อใช่ไหมคะ แล้วเราจะได้ ล้างความยึดของเราตรงนั้น นี่เราเนี่ยพร้อมรับพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนตลอดเวลาหรือเปล่านะคะ ตรงนี้น่ะต้องขอบคุณพี่น้องเราที่ได้ให้ได้ให้โจทย์กับเราทำไปเฉยๆขุดไปหรือว่าเราทำกิจกรรมไปเฉยๆจบลงไปเนี่ย เรายังไม่ได้ประโยชน์เท่ากับการที่มีพี่น้องเรามาเบรกมาเบรกให้เรารู้สึกว่าเจอเจอตัวไม่ได้ดั่งใจ แล้วเรากล้าไหม กล้าที่จะ ไม่ทำต่อละไปทำตามที่หมู่บอก ตรงนั้นน่ะค่ะตรงนั้นน่ะคือกำไรที่เราจะได้รับ แล้วทีนี้ตัวขาดทุนที่ ที่ดร.ผุษดีพูดถึงการเพ่งโทษอริยะพี่น้องเราที่มาอยู่ในแพทย์วิถีธรรมนะคะ เราจะอยู่ในขีดของอริยะกันเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะโทษของการเพ่งโทษอริยะสิบเอ็ดประการเนี่ยโอ้ถ้าเราถ้าเราอ่าแบบจำได้ลึกซึ้งแล้วเราจะรู้สึกว่าเราโอ้ไม่ไม่ขาดทุนแน่ๆตามที่ดร.ผุษดีพูดนะคะเดี๋ยวจะทบทวนทบทวนอีกครั้งหนึ่งตามสถานการณ์นี้น่าจะทำให้จำได้แม่นยิ่งขึ้นนะคะเพ่งโทษอริยะมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราค่ะ
ค่ะ อะไรตัว
ค่ะอ่า มาทบทวนกันนะคะขออนุญาตแชร์
เออ
โทษที่กล่าวร้ายพระอริยะผู้ใดด่าว่าเพื่อนผู้ปฏิบัติธรรม กล่าวร้ายพระอริยะจะฉิบหายหนึ่งในสิบเอ็ดอย่างนี้นะคะ หนึ่งไม่บรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุ สองเสื่อมจากธรรมที่บรรลุแล้ว สามสัทธรรมหรือธรรมที่ดีแท้ย่อมไม่ผ่องแผ้วค่ะ เข้าใจผิดว่าได้บรรลุสัทธรรม ไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ธรรมอันประเสริฐเนี่ยนะคะ มีความผิดเศร้าหมองอย่างใดอย่างหนึ่งนี่รู้เลยใช่ไหมคะพอมีอาการเกิดขึ้นมันมีความเศร้าหมองนะ
ค่ะ
เลิกปฏิบัติธรรมเวียนกลับมาเร็วต่ำช้าค่ะกลายเป็น จากที่ว่ามาปฏิบัติธรรมก็ก็ผิดแล้วนะคะคิดแค่คิดก็ผิดแล้วเนาะถือว่าเลิกปฏิบัติธรรมเลยนะนั่นขณะที่บอกว่ามาปฏิบัติธรรมนี่ทำไมนี่พอไม่ได้ดั่งใจแล้วเกิดอาการนี่นะคะเป็นโรคร้ายแรงหนัก อย่างน้อยก็รู้สึกมึนงงปวดหัวหมดแรงแหละนะคะ <laughs> เวลาเราเกิดความรู้สึกขึ้นมาเป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่าน ตามด้วยความหลงผิด ย่อมเข้าถึงอบายความฉิบหายทุคติไปชั่ววินิบาตตกต่ำทรมานนรกเร่าร้อนใจเนี่ยจากพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่พยสนสูตรข้อแปดสิบแปด สองร้อยสิบสามนะคะ ค่ะ คุ้มไหมคะ กับการที่เพื่อนมามา
คุ้มค่ะ
มาทำให้เราไม่ได้ดั่งใจน่ะถ้าเราเอาประโยชน์ได้มันจะคุ้มมากเลยค่ะ
ค่ะ
หนึ่งเราได้ลดกิเลสได้ลดกิเลสตัวที่จะเอาดั่งใจของเราเนี่ยนะคะพอเราทำตัวนี้ได้นี้เราได้พลังกลับคืนมาเลยนะคะนี่แหละสิ่งที่เราจะได้ไปข้ามภพข้ามชาติคือเราได้ล้างกิเลสตัวนั้นได้มันไปอ่าอ่าถือว่าอุปทานที่มันนอนเนื่องอยู่น่ะถูกขุดขึ้นมานะคะถูกกระเพื่อมขึ้นมาให้เราจับตัวได้แล้วเราก็ได้ล้างกิเลสตัวนั้นนะคะนี่คือกำไรที่เราจะได้รับจากการที่มีคนมาทำให้เราไม่ได้ดั่งใจนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราก็เลยจะได้บอกว่าเย่เย่เย่ดีใจจังไม่ได้ดั่งใจนะคะค่ะต้องขอบคุณเลยนะคะใครมาชวนเราบอกว่ากำลังทำอยู่แล้วบอกให้ไปที่อื่นป้าก้านใช่ไหมคะกลับไปขอบคุณป้าก้านเลยค่ะว่าป้าก้านทำให้เราเจริญขึ้นนะเนี่ยตอนนี้นะคะแต่อย่าไปขาดทุนนะขาดทุนมหาศาลเลยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพ่งโทษพระอริยะเนี่ยขาดทุนโอ้หนึ่งในความฉิบหายแค่หนึ่งข้อนะคะนี่ไม่มีตั้งสิบเอ็ดข้อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะโอเคนะคะ อ่าเป็นยังไงบ้างพอฟังเพิ่มแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ เอ่มค่ะตอนนี้แบบแบบมันโล่งตอนนี้โล่งนะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนที่คุยกับน้องนัทเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วคือเมื่อก่อนเนี้ยไม่เคยเห็นว่าตัวเองยึดเลย ไม่เคยเลยพอน้องนัทมาพูดถึงได้รู้ค่ะ แล้วก็เอ่อก็เหมือนแบบ รู้มาก่อนว่าเอ่อเรานี่แบบว่าไม่ดีนิสัยไม่ดีแต่เราก็ยังเพ่งโทษคนอื่นอยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาฟังอาอาเฉงแล้วก็อานิดหน่อยพูดขึ้นมาอีกเนี่ยมันโล่งแบบหมดเลยค่ะ แล้วกิเลสหรือจิตมาหรือจิตพุทธะไม่รู้มันบอกอู้ถ้าอาการอยู่ตอนนี้นะจะเข้าไปขอโทษตอนนี้เลยสำนึกผิดตอนนี้เลย แต่ไม่รู้ว่าตอนหลังเจอผัสสะมันจะเกิดอะไรขึ้นอีก <laughs> ก็เลยต้องบอกว่าให้อานัทกับอาสุมาเนี่ยเข้ามาอยู่ใกล้ๆบ่อยๆเพราะว่า เอ่อวันเพ็ญเนี่ยเป็นคนล้างกิเลสอะไรไม่ค่อยเป็น บางทีอาสุมาเนี่ยท่านจะช่วยล้างตลอด แต่เราก็ยังแบบไปชวนท่านบอกนะมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะ แต่วันนี้ค่ะพอมา เจออานัทด้วยอาสุมาบอกด้วยแล้วอันนี้หน่อยอาเฉงด้วยนะรู้สึกว่าเราเห็น เยอะมากเลยว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไปยึดจริงๆผิดจริงๆค่ะ ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาค่ะ ที่เหลือศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
น่ะนะคะ ไปอ่านบททบทวนธรรมนะคะ
ตอนนี้
ไปเปิดดูบททบทวนธรรม แล้วข้อไหนที่ตรงเนี่ย อ่านซ้ำย้ำไป แล้วก็จะ อ่า ได้ปัญญาที่คม ไปได้ อ่า ล้างทุกข์นี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ โอเค
ค่ะขอบพระคุณมาก
ขอบพระคุณครูรู้ทุกท่านนะคะ แล้วก็เจริญธรรมสำนึกดีที่น้องทุกท่านค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ สาธุค่ะขอบพระคุณค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ อนุโมทนากับพี่น้องนะคะ
<laughs>
ส่งกำลังใจนะคะ ให้พี่น้องทางภูผา บำเพ็ญไปด้วยความผาสุกนะคะ
สาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ มาที่คุณครูดารุณี